สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบ นะครับผม วันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม อ่า ตอนนี้ครับทีมงานก็กำลังเตรียมเครื่อง milling ไต้หวันนะครับ ซี อี เอส แปดสามศูนย์ นะครับผม ตัวนี้เราส่งไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ลูกค้าสั่ง milling พร้อมเลื่อยสายพาน เจ็ด นิ้วตัว อาร์ เอฟ เจ็ดหนึ่งสอง เอ็น นะครับผมของไต้หวันเหมือนกัน เครื่องตัวนี้นะครับ milling ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทก่อนภาษีนะครับ รับประกัน สอง ปี จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ลูกค้า สั่งติด digital readout เพิ่มนะครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมอีกหลายรายการนะครับ ตัวนี้เราส่งไปส่งฟรีนะครับ รับประกัน สอง ปี ตอนนี้ทีมงานก็กำลังติดดิจิตอลให้อยู่นะครับ ส่วนตัวเครื่องเลื่อยสายพานก็เตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ถ่ายให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวจากหลักติดตั้งตัว digital readout เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะทดสอบให้ลูกค้าดูก่อนที่จะจัดส่งอีกทีนะครับ table ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจาระบีนะครับ เคลือบเอาไว้กันสนิมนะครับผม อ่า แล้วก็ที่เป็นส่วนที่เป็นผิวโลหะนะครับ ก็จะเคลือบจาระบีไว้ทั้งหมดนะครับผม ตรงนี้ใช้มอเตอร์ สามเฟสนะครับ สองแรงม้านะครับผม อ่า ตรงนี้เราก็มีวิดีโอเคย present ไว้นะครับ ลูกค้าเอาไปใช้กับตัวเขาเรียกว่าเป็น อ่า อ่า ตัวสว่านความร้อนนะครับผม ก็คือใช้เป็นเหล็กสีเหล็กนะฮะ hot hot drill อ่า hot drill หรือ heat drill เนี่ยฮะ โอเค